ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยเรียนนะครับ ก็จะทำให้น้องๆนักเรียนหรือว่านักศึกษาเนี่ย ต้องหลุดออกไปจากระบบการศึกษา ล่าสุดทางครม.ได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวง ให้นักเรียนหรือว่านักศึกษาเนี่ยสามารถเรียนต่อได้ถึงแม้ว่าจะตั้งครรภ์ แล้วก็ห้ามสถานศึกษาเนี่ยบีบคั้นกดดันให้เด็กนักเรียนนักศึกษา ลาออกหรือว่าย้ายสถานศึกษาด้วยนะครับ ซึ่งจะช่วยคุ้มครองน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ตั้งครรภ์ในวัยเรียนนั้น สามารถที่จะได้รับสิทธิ์ในการศึกษาได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ต่อเนื่องครับ ต้องบอกว่าปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นวัยเรียนนั้น ก่อให้เกิดผลกระทบทั้งด้านของสังคม เศรษฐกิจและสุขภาพตามมานะครับ ผลกระทบด้านสุขภาพนั้นแน่นอนว่าเกิดขึ้นโดยตรงกับตัวของมารดาและก็ตัวของทารกเอง ขณะที่ผลกระทบด้านสังคมและเศรษฐกิจนั้นไม่เพียงแต่ส่งผลต่อครอบครัว ของมารดาวัยรุ่นและทารกเท่านั้นนะครับ แต่ยังส่งผลไปถึงสภาพเศรษฐกิจและสังคมในภาพรวมของระดับชาติด้วย ด้วยปัญหานี้ที่ประชุมครม.จึงได้มีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดประเภทของสถานศึกษาและการดำเนินการของสถานศึกษาในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอ ย้อนกลับไปในปี 2561 ทางรัฐบาลได้ออกกฎกระทรวงกำหนดประเภทของสถานศึกษาและการดำเนินการของสถานศึกษาในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ของวัยรุ่นพุทธศักราช 2561 ตามพรบการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นพุทธศักราช 2559 ซึ่งข้อ 7 นะครับ เขาได้ระบุไว้ว่าสถานศึกษาตามข้อ 2 ที่มีนักเรียนหรือว่านักศึกษาซึ่งตั้งครรภ์อยู่ในสถานศึกษา ต้องไม่ให้นักเรียนหรือว่านักศึกษานั้น ออกจากสถานศึกษาดังกล่าว เว้นแต่เป็นการย้ายสถานศึกษานี่ของเดิมเขาว่าอย่างนี้นะครับ ส่วนของใหม่ที่มีการแก้ไขในร่างกฎกระทรวงฉบับนี้ จะเพิ่มเติมเป็นสถานศึกษาตามข้อ 2 ที่มีนักเรียนหรือว่านักศึกษาซึ่งตั้งครรภ์อยู่ในสถานศึกษา ต้องไม่ให้นักเรียนหรือว่านักศึกษานั้นออกจากสถานศึกษาดังกล่าว เว้นแต่เป็นการย้ายสถานศึกษาตามเจตนารมณ์ของนักเรียนหรือว่านักศึกษาที่ตั้งครรภ์ก็ถือเป็นอีกนโยบายในการลดความเหลื่อมล้ำกรณีที่นักเรียนหรือว่านักศึกษานั้นเกิดการตั้งครรภ์ในวัยเรียน ยังสามารถอยู่ในระบบการศึกษาต่อได้ และสถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนนั้นก็ห้ามบีบบังคับหรือว่ากดดันให้เด็กนักเรียนนักศึกษานั้นต้องลาออกหรือว่าย้ายสถานศึกษานั่นเองครับ